สวัสดีครับ ผม Den Suthinan รองพลรหัสนักศึกษา หกหกหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สามสี่หนึ่ง นะครับ วันนี้ ผมจะมานำเสนอ ธุรกิจ รีชาร์จที่ผมได้ ลอง ทำขึ้นมาครับเป็นบริษัทที่ผลิตไฟฟ้าโดยใช้พลังงานหมุนเวียนนะครับ ก็คือหลักๆของธุรกิจนี้ก็คือจะเป็นการผลิตแบตเตอรี่ที่สามารถชาร์จไฟ เข้าไปใหม่ได้เมื่อใช้จนหมดนะครับ แล้วก็จะมีแคมเปญ ปลูกต้นไม้นะครับ เมื่อลูกค้าได้ซื้อแบตเตอรี่จากทางร้าน หรือรวมไปถึงการเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับ ทางร้านก็จะปลูกต้นไม้ ทดแทน นะครับ เพื่อเป็นแรงจูงใจ ให้กับคนที่มาซื้อ แล้วก็มีบริการชาร์จรถไฟฟ้านะครับ ให้รถไฟฟ้าที่ หมดกลางทางหรือต้องการไฟจริงๆนะครับ ต่อมาเรามาดู ดับเบิลยู วัน หนึ่ง เอช กันนะครับ Who เนี่ยจากแบบสอบถามเนี่ย Who ก็คือลักษณะของผู้ของลูกค้าที่จะซื้อเนี่ย ผลสำรวจก็ออกมาว่า ก็จะเป็นบุคคลทั่วไป แล้วก็คนที่อยากมี ส่วนร่วมในการลดโลกร้อน คนที่ทำงานเกี่ยวกับไฟฟ้า เช่นช่างไฟ กลุ่มผู้ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า ถ่านแบตเตอรี่ ก็ที่ที่ไปสัมภาษณ์มาก็มีอยู่สามคนนะที่ตอบเหมือนกัน แล้วก็ มีอยู่สองคนที่ตอบเกี่ยวกับคนที่ใช้รถพลังงานไฟฟ้า แล้วก็ What ก็คือสิ่งที่ลูกค้าต้องการจากผลิตภัณฑ์ ก็คือ จากที่ไปสัมภาษณ์มาก็ก็เป็นการที่ได้ใช้ ไฟฟ้าจากพลังงานสะอาด แล้วก็ ผลิตภัณฑ์พวกแบตเตอรี่ถ่านนาฬิกาแบตรถยนต์ แบตเตอรี่ที่สามารถชาร์จไฟได้ตลอด แบตเตอรี่ที่มีคุณภาพและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ต้องการแบตเตอรี่ที่คงทนใช้ได้นาน และไม่เกิดการระเบิดเมื่อใช้ไปนานๆ แล้วก็ได้ใช้แบตเตอรี่ที่มีพลังงานสะอาดไม่ก่อมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ อีกทั้งก็ ช่วยปลูกต้นไม้อีกด้วย แล้วก็ why ก็คือเหตุผลจำเป็นทำไมถึงลูกค้าต้องซื้อ ก็คือหนึ่งต้องการใช้แบตเตอรี่ แล้วก็เพื่อต้องการใช้ใช้พลังงานไฟฟ้าที่สะอาด แล้วก็ใช้ได้เป็นระยะระยะ แล้วก็ต้องการมาเปลี่ยนเปลี่ยนใช้เป็นพลังงานหมุนเวียน แล้วก็ เนื่องจากเป็นถ่านที่ใช้ใหม่ได้ก็สามารถก็จะช่วย ลดโลกร้อนได้นะครับ แล้วก็ ต้องการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ ส่วนต่อมาก็คือ Who ก็คือใครก็คือผู้ที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจนะครับ ก็คือที่จากไปสัมภาษณ์มาครับว่าจะเป็นตนเองเพื่อนร่วมงานพ่อแม่ เพื่อนหรือว่าจากเพื่อนที่แนะนำมาแล้วก็ผู้คนรอบตัวหรือ ช่างที่แนะนำมาแล้วก็เป็น พวกบริษัทรถยนต์ไฟฟ้านะครับ เว้นก็คือช่วงเวลาและความถี่ในการซื้อซื้อนะครับ ก็จากที่ไปสัมภาษณ์มาครับ ก็จะเป็น ช่วงโปรโมชั่นลดราคาหรือว่าช่วงที่อยาก ลดโลกร้อนหรือจะช่วยลดช่วยลดโลกร้อนนะครับ แล้วก็ เมื่อใช้เริ่มใช้พวกนาฬิกาหรือว่าต้องใช้พวกที่ต้องใส่ถ่าน แล้วก็ซื้อ หก เดือนต่อครั้ง หรือเมื่อต้องการเปลี่ยนมาใช้พลังงานสะอาดที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ Where ที่ไหน Where เมื่อไหร่ก็คือช่วงเวลาและความถี่ในการซื้อก็จะเป็นซื้อทางช่องทางไหนใช่ไหมก็จะเป็นทางออนไลน์แล้วก็ทางหน้าร้าน ในทางออนไลน์ก็จะเป็น ไลน์ Shopee ออนไลน์ แล้วก็ซื้อผ่านทางออนไลน์นี้ก็จะต้องเป็น การซื้อที่ต้องมีรายละเอียดที่ค่อนข้างจะต้องน่าเชื่อถือให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็มีซื้อทางหน้าร้านด้วยนะครับ แล้วก็ how ซื้ออย่างไร ก็คือพฤติกรรมที่จะเกิดขึ้นในกระบวนการซื้อนะครับ ก็คือจากที่ไปสำรวจมาก็จะมีเป็นมีโปรโมชั่นและบริการที่ดี ความจำเป็นที่ต้องใช้และข้อดีข้อเสียของสินค้า รักโลกซื้อครั้งเดียวใช้ได้นาน เลือกซื้อจากคุณภาพและความเหมาะสมของราคา การแนะนำผู้ใช้ แล้วก็มีการแนะนำจากช่างผู้ชำนาญการ ตัดสินใจตัดสินใจซื้อทันทีเนื่องจากมีรายละเอียดสินค้าที่น่าเชื่อถือ หรือมีคนรู้จักแนะนำว่าแบตเตอรี่ใช้งานโอเคนะครับ ต่อมาเราจะมาดูความแตกต่างระหว่าง Business Model Canvas บี เอ็ม ซี แบบฉบับเก่าและฉบับใหม่นะครับ ซึ่งในฉบับใหม่เนี่ยหนึ่งเลยคุณลูกค้าเนี่ยจะเปลี่ยนจากการมองบุคคลแบบกลุ่มเนี่ยจะเป็นการมองบุคคลแบบบุคคลมากขึ้น แล้วก็สองคุณค่าที่ส่งมอบเนี่ยจะเน้นย้ำถึงคุณคุณค่าที่ส่งมอบให้กับลูกค้ามากขึ้น สาม ช่องทางจะเพิ่มช่องทางออนไลน์เพิ่มมานะครับ สี่ ความสัมพันธ์กับลูกค้าก็จะเป็นเน้นความสัมพันธ์แบบสองทาง ห้า แหล่งรายได้ ก็จะเป็นการเพิ่มรูปแบบการหารายได้แบบใหม่ๆ เช่นการสมัครสมาชิก หก ทรัพยากรหลักก็จะเน้นเป็นทรัพยากรแบบดิจิตอล เจ็ด กิจกรรมหลักจะเน้นกิจกรรมที่สร้างคุณค่าให้กับคุณลูกค้านะครับ แล้วก็เป็น แปด พันธมิตร เพิ่มพันธมิตรแบบ Open Innovation เก้า โครงสร้างต้นทุน ก็จะเน้นเป็นการลดต้นทุนนะครับ โอเค เรามาดูในส่วนของ บี เอ็ม ซี ฉบับใหม่ที่สอดคล้องกับ ดับเบิลยู เอช Question นะครับ ก็คือในธุรกิจของผมเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มเพิ่มช่องทางการขาย เช่นใช้สื่อโซเชียลในการประกาศข่าวสารและประกาศกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้ผู้สนใจเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วม และสามารถเข้ามาซื้อขายได้ง่าย และสามารถคุยกับลูกค้าได้โดยตรงเลย แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นการบริการลูกค้านะครับ ก็คือการบริการลูกค้าเนี่ยทำได้ทั่วถึงทำให้ลูกค้าเนี่ยได้รับความสะดวกรวดเร็วโดยไม่ต้องมีความกังวลนะครับ ก็มีบริการชาร์จไฟสำหรับรถไฟฟ้านะครับ ที่พลังงานหมดกลางทางนะครับ แล้วก็ต่อมาก็เป็นกิจกรรมที่สร้างคุณค่าให้กับลูกค้าก็เป็นแคมเปญปลูกต้นไม้นะครับ เมื่อลูกค้าได้ซื้อของผลิตภัณฑ์หรือเปลี่ยนอุปกรณ์จากทางร้านไปเนี่ย ทางร้านก็จะเป็น ได้ทำการปลูกต้นไม้นะครับ ตามจำนวนที่ลูกค้าได้สั่งซื้อไปนะครับ เพื่อเป็นการ